สวัสดีครับตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Robo จะพาฉันรวยนะครับ อี พี นี้นะครับเรามาเล่าในส่วนของธันวาคมนะครับในช่วงแรกเนาะว่าเราลงทุนอะไรยังไงกันไปบ้างนะครับรวมถึงผมเติมพอร์ตเข้าไปแล้วด้วยนะครับ สองพัน บาทต่อเดือนเนาะก็มาดูกันครับว่า Robo จะพาฉันรวยพาฉันรวยจริงหรือเปล่านะครับมีคนตั้งชื่อต่างๆนานาให้กับ Robo เนาะแต่เราก็ยังยึดถือยังยึดถือเนาะว่าชื่อ Robo จะพาฉันรวยวันหนึ่งมันจะต้องพาเรารวยได้นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสัปดาห์ที่โควิด สิบเก้า เริ่มกลับมาแพร่ระบาดอีกแล้วนะวันนี้มันทำให้เรารู้สึกได้เลยครับว่าการลงทุนมันคือความเสี่ยงอีกหนึ่งความเสี่ยงที่ แม้ว่าเราจะไม่ลงทุนเราก็เสี่ยงใช่ไหมครับลงทุนเราก็เสี่ยงเพราะนั้นเนี่ยเราต้องระมัดระวังดีๆเลยนะครับในการเลือกลงทุนอะไรบางอย่างเนาะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Robo จะพาฉันรวยนะครับภาพรวมเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็หน้าตาพอร์ตปัจจุบันเป็นยังไงกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยครับตัวพอร์ต Robo จะพาฉันรวยนะครับก็อัปเดตข้อมูลล่าสุดวันที่สิบห้าธันวาคมปีสองพันยี่สิบนะครับเอ่อพอร์ตของผมเนี่ยนะครับเป็นรับความเสี่ยงได้แบบค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับหมายความว่าลงทุนในต่างประเทศได้ด้วยนะครับก็ใครที่ไม่ได้เลือกแบบเดียวกันนะครับก็จะมีสัดส่วนที่มันแตกต่างกันไปเนาะแต่ใครเลือกแบบผมนะครับก็เข้าใจว่าน่าจะลงทุนคล้ายๆกันนะครับในส่วนแรกครับในส่วนของตราสารหนี้นะครับเป็น เค ที Fix หนึ่ง ปี สาม ปีนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น Fixed Income นะครับหรือตราสารหนี้โดยที่ระยะ duration เนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่ง ปีถึง สาม ปีเนาะสำหรับตัวตราสารหนี้นะครับก็เอ่อ เอ็น เอ วี ปัจจุบันนะครับก็มีการปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็มูลค่าปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับของพอร์ตเนาะคิดเป็นสัดส่วนอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับทั้งๆที่ เอส ซี บี แนะนำ ยี่สิบห้า เนาะเพราะว่าในส่วนของตัวกองทุนหุ้นต่างประเทศมันจะบวกมาค่อนข้างเยอะตรงนี้เลยสัดส่วนน้อยลงนะครับ ส่วนของสินทรัพย์ทางเลือกครับณปัจจุบันนี้เราเหลือแค่ทองคำเนาะใน อี พี ที่แล้วเราดูไปแล้วครับว่าในส่วนของอสังหาริมทรัพย์นะครับอินฟราเนาะตัวนั้นเขาเอาออกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราจะเหลือในส่วนของกองทุนรวมที่เป็นทองคำอย่างเดียวนะครับก็ในช่วงที่ผ่านมาครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยไม่ได้เยอะมากครับแต่ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นให้เราได้บางคนก็ได้ทำกำไรเนาะบางคนก็ยังอยู่ในพอร์ตที่สามารถที่จะเรียกว่าทำให้พอร์ตมันเติบโตได้นะครับโดยในกองทุนที่เราเลือกนะครับจะเป็นของ SCB Gold H นะครับตัว H ตรงนี้คือ hedging นะครับคือการป้องกันความเสี่ยงอัตราการแลกเปลี่ยนด้วยนะครับต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเงินบาทเราแข็งค่านะครับต่ำกว่า ยี่สิบเก้า บาทและในรอบ หกเจ็ด ปีเลยนะครับนั่นหมายความว่าเราใช้เงินเนี่ยเมื่อก่อนเราใช้ สามสิบสอง บาทแลกได้หนึ่งดอลลาร์ปัจจุบันเราใช้แค่ ยี่สิบเก้า นิดๆเนาะเราได้หนึ่งดอลลาร์ครับจริงๆในสถานการณ์นี้เราค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเนาะถ้าไม่มีการป้องกันความเสี่ยงเพราะเงินบาทเราแข็งค่าครับนั่นหมายความว่าเราใช้เงินบาทน้อยๆนะครับแต่ซื้อ ดอลลาร์ได้เยอะๆนะครับแต่ณวันนี้ถ้าเกิดมันมีการป้องกันความเสี่ยงไว้นะครับความเสี่ยงมันจะถูกกำจัดจดแบบลดไปน้อยลงนะครับทำให้เราอาจจะไม่ได้ผลประโยชน์จากตรงนี้มากนักนะครับก็ยังอยู่ที่ในเกณฑ์ที่รับได้เนาะโดยที่สัดส่วนของ SCB Gold H นะครับว่าอยู่ที่ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตามที่ เอส ซี บี แนะนำคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับมันจะลงมาเล็กน้อยนะก็เนื่องจากกองทุนรวมหุ้นที่ผมบอกไปนะครับในส่วนของกองทุนรวมหุ้นครับไม่มีกองทุนรวมหุ้นไทยอีกแล้วเนาะเอาออกไปตั้งแต่ประมาณสักเอ่อ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับก็จริงๆช่วงที่ผ่านมาหุ้นไทยบวกมาเยอะเนาะการไม่มีหุ้นไทยอยู่ในพอร์ตมันก็ เสียโอกาสไหมเพื่อนๆว่าเสียโอกาสไหมครับผมว่ามันเสียโอกาสนิดหน่อยเนาะแต่ก็เข้าใจได้ครับเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยหุ้นไทยมันดูแบบ หนืดมากเนาะมันไม่ค่อยขยับเลยนะครับส่วนของหุ้นต่างประเทศที่มีอยู่นะครับมีอยู่สามกองทุนนะครับ ยู จี คิว จี U China แล้วก็ ที เอ็ม บี อี เอส G Inno นะครับตัว ยู จี คิว จี เนี่ยเป็นหุ้นโลกนะครับเป็นภาพรวมของ global เนาะ global คือหุ้นโลกทั้งหมดนะครับสัดส่วนเนี่ยถือว่าเยอะที่สุดในพอร์ตเลยนะ สามสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโดยที่แกนนำนะก็กลุ่มประเทศของอเมริกาแคนาดานะครับก็จะเป็นกลุ่มแรกๆเนาะอันที่สองครับ U China อันนี้จีนเนาะชัดเจนนะครับก็ สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกว่ามันก็คือในกลุ่มของมหาอำนาจทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพรวมของโลกที่นำโดยอเมริกาหรือว่าอีกครึ่งซีกโลกหนึ่งก็คือ U China ก็คือจีนนะครับก็น่าสนใจในการจัดพอร์ตประเภทนี้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งครับ ที เอ็ม บี อี เอส นะครับก็คือ ที เอ็ม บี East Spring นะครับ Global Innovation เนาะ G Inno นะครับก็สัดส่วนไม่ได้เยอะมากครับอยู่ระดับสองจากท้ายเนาะ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ภาพรวมของการเติบโตดีมากนะครับต้องบอกก่อนว่าดีมากๆเดี๋ยวไปดูกันใน part หลังๆเราจะเข้าใจนะครับว่าตัว G Inno ตัวนี้โตมากเลยนะครับค่อนข้างโตเลยแหละนะครับก็ถือว่าเป็นการจัดเข้ามาแล้วเหมาะสมดีนะครับภาพรวมนะครับผมมองดูแล้วเนี่ยจริงๆมีหุ้นไทยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่เนาะแต่ว่าการเอาออกไปก็อาจจะเสียโอกาสเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเขาอาจจะมองภาพไกลกว่านั้นหรือมองจากสถิติเขาก็มองว่าภาพรวมเนี่ยควรจะเอาไทยออกนะครับก็มูลค่าพอร์ตปัจจุบันนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยห้าจุดแปดเก้า บาทนะครับก็เงินลงทุนตั้งต้นก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับก็กำไรอยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทเนาะ ทีนี้ก็น่าสรุปรวมผลตอบแทนนะครับก็ยกยอดมาที่เดือนที่แล้วนะครับวันที่ยี่สิบหกเดือนพฤศจิกายนที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่สิบ บาทเนาะเราก็มีการลงทุนเพิ่มไปในวันที่สิบห้าครับ สองพัน บาทนะครับก็ทำให้พอร์ตรวมเนี่ยโตขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยห้าจุดแปดเก้า นะครับกำไรขาดทุนในเดือนที่ผ่านมานะครับก็คือ สองร้อยหกสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับทำให้ภาพรวมตลอดตั้งแต่เดือน หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ สิบสอง ครึ่งเดือนเนาะกำไรมาแล้ว สามร้อยห้าจุดแปดเก้า บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของกำไรขาดทุนเนี่ยก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาก็อยู่ที่กำไร สอง องจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า โอเคนะไม่ได้เลวร้ายนะครับเงินตั้งต้น สามพัน ลงทุนเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน เนาะก็รวมกันเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเพราะฉะนั้นส่วนต่างก็อยู่ที่สามร้อยกว่าบาทก็ก็โอเคนะ สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เมื่อเราไปเทียบกับหน้านี้นะครับ benchmark เนาะหรือเทียบกับเดี๋ยวต่อไปจะมีเทียบกับให้พอร์ตให้เงินทำงานด้วยนะครับคือต้องบอกว่าเมื่อเราเทียบกับ benchmark เนาะซึ่ง benchmark ของเราปัจจุบันเนี่ยตัวไทย บี เอ็ม เอ เนี่ย หนึ่งถึงสาม ปีเนี่ยก็เอ่อเราใช้ตัวตราสารหนี้ของ government bond นะครับหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมาเป็นจุดชี้วัดก็เดือนนี้ก็บวกอยู่ ศูนย์จุดสองสาม ถือว่าบวกมาค่อนข้างเยอะนะถือว่าปีนค่อนข้างสูงเลยนะครับ เรื่องของ พี เอฟ and Lead นะครับกองทุนอสังหาริมทรัพย์เราถอดไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นสัดส่วนมันเป็นศูนย์เลยนะ benchmark weight เนี่ยเป็นศูนย์นะครับ Set ที อาร์ ไอ นะครับ total return ก็ศูนย์เหมือนกันครับในเห็นไหมว่าสองเดือนที่ผ่านมาครับบวกไปต้อง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นสองเดือนที่เราไม่มีหุ้นไทยอยู่ในพอร์ตแล้วครับเราเอาออกไปแล้วเนาะมันก็เลย แหมอึดอัดนิดนึงเนาะที่จะพูดนะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ เอ ซี ดับเบิลยู ไอ ครับหุ้นโลกเนาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับค่อนข้างเยอะเนาะสองเดือนที่ผ่านมาบวกรวมกันประมาณเกือบเกือบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสี่ เกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะก็เดือนนี้ก็ยังบวกมาอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นผู้นำดีนะครับใช้ได้เนาะแต่ถ้าเราดูกันระหว่าง เซ็ต ที อาร์ ไอ กับ เอ็ม เอส ซี ไอ เอ ซี ดับเบิลยู ไอ จะเห็นได้ว่าหุ้นไทยนะครับในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีกว่าพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมองว่าเสียโอกาสไปนิดนึงเนาะ แอล บี เอ็ม เอ Go ครับภาคเช้าเนาะ เอ เอ็ม คือภาคเช้าก็เดือนนี้กลับมาบวกแล้วนะครับสำหรับทองคำเนาะก่อนหน้านี้ประมาณสี่เดือนนี้ติดลบมาตลอดเลยนะครับก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ครับในมุมของเอ่อการลงทุนที่มาเทียบระหว่าง Robo กับ Benchmark นะครับก็ต้องยอมรับครับว่าเดือนนี้เป็นเดือนแรกเนาะครึ่งเดือนแรกนะครับที่ Robo จะพาฉันรวยเนี่ยชนะ Benchmark นะครับเราก็เอ่อต้องเรียกว่าเดี๋ยวต้องดูกันครึ่งเดือนหลังด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าครึ่งเดือนแรกนี่ถือว่าชนะเนาะ Robo นะครับตั้งแต่เดือนหกนะครับจนถึงเดือนสิบสองกลางเดือนนะครับบวกมา สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเทียบกับ Benchmark นะครับบวกได้ต้อง สิบสองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า Robo เนี่ยถือว่าไม่ได้ชนะเนาะถือว่าแพ้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าเอาไว้ดูเป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับว่าการลงทุนที่เราไม่ได้ลงเองมันก็ต้องรับผิดชอบด้วยแบบนี้นะครับว่าเราก็ต้องยอมรับในผลที่มันจะเกิดขึ้นนะครับทีนี้ในส่วนของพอร์ตเงินทำงานเมื่อเอามาเปรียบเทียบกันนะครับความน่าสนใจคืออยู่ว่า ผมพูดทุกครั้งเนาะว่า Robo กับพอร์ตเงินทำงานการลงทุนมันไม่เหมือนกันไม่สามารถเทียบกันหมัดต่อหมัดได้แต่ก็อยากเทียบให้ดูครับว่าถ้าวันนี้เราทำสองพอร์ตเนาะลงทุนเองด้วยนะครับแล้วก็ Robo ด้วยหน้าตาความแตกต่างมันจะประมาณไหนถึงบอกว่าชนหมัดต่อหมัดไม่ได้เนาะแต่มันก็พอเทียบเคียงได้นะครับว่าประมาณไหนนะก็เดือนนี้นะครับตัว Robo จะพาฉันรวยเนี่ย สอง จุดศูนย์สาม ส่วนพอร์ตให้เงินทำงาน สองจุดสามเจ็ด เพราะฉะนั้นก็แพ้อีกตามเคยนะครับ แต่ว่าแพ้ในสัดส่วนที่ไม่เยอะมากนะครับ ทีนี้ Robo ครับ ตั้งแต่เดือน หก จนถึงเดือนสิบ เดือน สิบสอง เนาะ ก็ สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นกำไร สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนพอร์ตให้เงินทำงานครับ ตั้งแต่เดือน หก นะ จนถึงเดือน สิบสอง นะครับ บวกมา ยี่สิบจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าต่างกันค่อนข้างเยอะมากครับ สิบแปดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ มหาศาลเนาะ มหาศาล มีแสนหนึ่งก็ หมื่นแปดพัน ใช่ป่ะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ที่มันแตกต่างกันนะ โอเค แล้วก็ภาพรวมนะครับ ผลตอบแทนของกองทุนหน้าสุดท้ายนะครับ หน้าสุดท้ายเรามาคุยกันในมุมว่า เอ้ย แล้วตราสารหนี้นะครับ เราทำได้ ศูนย์จุดสามสาม ในเมื่อ benchmark ทำได้ ศูนย์จุดสองสาม ก็ overperform นิดหนึ่งนะครับ กองนี้ถือว่าใช้ได้เนาะ ทองคำครับ SCB Gold H นะครับ ผลตอบแทนออกมาเป็นศูนย์นะครับ เท่ากับครั้งที่แล้ว โดยที่ตัวทองคำตลาดโลกดันบวก หนึ่งจุดหกสอง เพราะฉะนั้นมันเกิดความต่าง underperform นะครับ หุ้นต่างประเทศนะครับ ชัดเจนเนาะ benchmark เอ็ม เอส ซี ไอ เอ ซี ดับเบิลยู ไอ ทำได้ สองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวที่ underperform มี สอง ตัวก็คือ ยู จี คิว จี กับ U China สอง ตัวนี้ถือว่า underperform อยู่ประมาณ ลบสองถึงลบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตัวที่พลิกโผพลิกชีวิตนะครับ ก็คือ ที เอ็ม บี อี เอส จี Inno นะครับ มากกว่าต้องแบบโอ้โหพอสมควรเลยนะครับ ถือว่าแตกต่างเนาะ ถือว่าบวกมาได้เยอะมากนะครับ รวมแล้วครับ Robo เทียบกับ Benchmark นะครับ บวกไป ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น Robo รอบนี้ชนะ Benchmark นะครับ แต่ Robo เทียบกับให้เงินทำงานตัวนี้จะแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ภาพรวมจะเป็นอย่างนี้นะสำหรับ Robo จะพาฉันรวยนะครับ ผมผมต้องบอกอย่างนี้ว่าเอ่อ Robo เขาไม่ผิดเนาะที่เขาลงทุนแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมมีประสบการณ์จากคุยกับหลายๆคนนะครับ เขาก็จะเห็นพ้องต้องกันเนาะว่า Robo ของ SCB จะผิดจังหวะไปนิดนึง รู้สึกว่ามันช้าไปสักประมาณ สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราก็ต้องเรียกว่าเราต้องรู้ด้วยครับว่าพอมันเกิดเหตุแบบนี้นะครับ เราเรารู้แล้วว่ามันอาจจะไม่ได้ทำผลตอบแทนได้ดีมากนัก เราอาจจะต้องมีการลงทุนด้วยตัวเราเองด้วยนะครับ แต่ว่าต้องศึกษาเนาะว่าเราจะลงทุนอะไรอย่างไรสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ ก็เรียกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอใช้คลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับที่ยังได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็เพิ่งได้รับข่าวมาว่าสมุทรสาครใช่ไหมครับที่มีผู้ติดเชื้อ ห้าร้อย กว่าคนเกิดขึ้นมาเนาะ ก็ระมัดระวังตัวครับ สวมหน้ากากฉีดมือล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อมันมีบทบาทในปีนี้ค่อนข้างสูงครับโควิด สิบเก้า อย่าให้มันจะต้องมีบทบาทกับการลงทุนของเราด้วยนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับสำหรับ Robo จะพาฉันรวยนะครับ เราก็ใครที่รอติดตามจิตตะเวลอยู่ก็รอก่อนเนาะ น่าจะเป็นปีหน้าเลยนะครับ ในระหว่างที่เขารอเลือกซื้อตัว อี ที เอฟ ให้กับเรานะครับ ก็น่าจะต้องรอสักพักเนาะ แต่เดี๋ยวสิ้นปีนะครับ จะมีในส่วนของ Robo จะพาฉันรวยกับในส่วนของให้เงินทำงานมาสรุปรวมตลอดทั้งปีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็รอติดตามกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับปลอดภัยนะครับจากโควิดเนาะ ปลอดภัยไร้โควิด เราขอให้มีความสุขสนุกกับการลงทุนอะตอมไดอารี่การเงินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ